สวัสดีครับ พบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลครับ ก่อนชมคลิปกันต่อนะครับ ผมขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมและติดตาม Channel เล็กช่องนี้ครับ หากถูกใจคลิปนี้นะครับ สามารถช่วยกันง่ายๆ ได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดตาม เปิดแจ้งเตือน หรือแม้กระทั่งคอมเมนต์นะครับ ก็สามารถช่วยเหลือ Channel เล็กๆช่องนี้ได้นะครับ ก็ช่วยผมด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกด้วยตารางคะแนนกันสักนิดนะครับ แม้ว่าช่วงนี้พวกเรานะครับจะไม่ค่อยอยากจะดูสักเท่าไหร่นะครับ แต่นี่คือความจริงนะครับของผลงานของทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะครับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับอยู่ในอันดับที่ 8 ของตารางนะครับ ลงเล่นไปแล้ว 27 นัด มีอยู่ 42 คะแนนนะครับ ประตูได้เสียบวก 15 นะครับ ตามหลังนะครับทีมอันดับที่ 4 อย่างทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ลงเล่นเท่ากันกับพวกเรา 27 นัดนะครับอยู่ 8 คะแนนนะครับ ส่วนทีมเชลซีนะครับทีมคู่แข่งของพวกเราในวันนี้นะครับอยู่ในอันดับที่ 11 ของตารางนะครับ ลงเล่นไปแล้ว 28 นัดนะครับ มากกว่าพวกเราอยู่ 1 นัดนะครับ มีอยู่ 38 คะแนนนะครับ เห็นตารางคะแนนนะครับก็รู้สึกใจหายจริงๆนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าทีมเชลซีและทีมลิเวอร์พูลของพวกเราจะมาอยู่ในจุดนี้ได้นะครับ ทั้ง2ทีมนะครับเป็นคู่ชิงนะครับลีกคัพและ FA คัพเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับ แต่เวลานั้นช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ ทีมลิเวอร์พูลและทีมเชลซีนะครับกลายเป็นทีมที่ต้องลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกแบบหืดจับจริงๆนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับว่าทีมเราและทีมเชลซีจะมาอยู่ในจุดนี้ได้นะครับ ถึงตอนนี้นะครับผมเริ่มยอมรับแล้วว่านะครับคงมีเพียงปาฏิหาริย์เท่านั้นนะครับที่จะช่วยทีมเรานะครับได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะฮะ นะครับผมนี่แหละครับคือความรู้สึกของผมต่อตารางคะแนนลิเวอร์พูลในตอนนี้ครับ ประเด็นต่อมานะครับ เว็บไซต์ This is Anfield นะครับสื่อสายหงส์ที่พวกเรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ ได้ออกมาสรุปเรื่องที่น่าสนใจที่เยอร์เกนคล็อปป์ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลจะลงแข่งกับทีมเชลซีในคืนนี้เวลา 2:00 นนะครับ เรื่องที่1นะครับเยอร์เกนคล็อปป์ยอมรับว่าความสำเร็จที่เขาทำให้ทีมลิเวอร์พูลนะครับในอดีตที่ผ่านมาทำให้เขานะครับยังไม่ถูกไล่ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมในตอนนี้ โดยส่วนตัวแล้วนะครับคล็อปป์นะครับเคารพทั้งพอตเตอร์และโรเจอร์มากผู้จัดการทีมทั้งสองคนนั้นเป็นผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยม เพียงแค่สิ่งที่เกิดขึ้นดำเนินไปในทิศทางที่ผิด ผู้มีอำนาจในทีมก็จะใช้อำนาจเมื่อพวกเขาคิดว่าถึงเวลาแล้วที่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง เราผู้จัดการทีมทุกคนนะครับยอมรับว่าการโดนไล่ออกจากตำแหน่งนั้นเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจฟุตบอล ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่แปลกมากๆนะครับเริ่มตั้งแต่คอนเต้ถูกไล่ออกจากสเปอร์ ตามมาด้วยจูเลียน นาเกมันถูกไล่ออกจากบาเยิร์นและปิดท้ายที่ผู้จัดการทีม 2 คนล่าสุดอย่างพอตเตอร์และโรเจอร์ ซึ่งคล็อปนะครับเชื่อว่าอนาคตของผู้จัดการทีมทั้ง 4 คนที่เขากล่าวถึงนั้นยังคงสดใสนะครับแค่ตอนนี้เท่านั้นนะครับที่พวกเขาต้องเจอกับสถานการณ์ที่ไม่ต้องการเจอ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจฟุตบอล การได้เห็นพรีเมียร์ลีกนะครับมีการไล่ผู้จัดการทีมออกถึง 12 คน ถือเป็นตัวเลขที่น่ากลัวมากสำหรับคล็อปนะครับผู้จัดการทีมทุกคนนะครับรู้เป็นอย่างดีว่าตำแหน่งในลีกนั้นสำคัญกับสถานะทางการเงินของทีมมากแค่ไหน ถ้าคุณทำทีมไปไม่ถึงเป้าหมายที่วางไว้ คุณก็ต้องยอมรับการโดนไล่ออก เรื่องที่2นะครับเยอร์เกนคล็อปนะครับออกมาเปิดเผยว่าลุยดิอาร์ตและเตียโก้นะครับก็ยังคงไม่พร้อมที่ลงเล่นนะครับในเกมคืนนี้นะครับเพราะจำเป็นนะครับต้องใช้งานนักเตะทั้ง2รายนี้ด้วยความระมัดระวังนะครับแต่มีความเป็นไปได้นะครับที่จะได้เห็นทั้งคู่ลงสนามอีกครั้งนะครับในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเพราะทั้งดิอาร์ตและเตียโก้นั้นลงซ้อมได้ตามปกติแล้วนะครับ เรื่องที่3นะครับเยอร์เกนคล็อปนะครับปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นนะครับกรณีที่ฟานไดค์ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่ทีมลิเวอร์พูลแพ้ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าพวกนักเตะและสตาฟโค้ชต้องคุยกันให้มากขึ้นนะครับซึ่งคล็อปก็หัวเราะนะครับแล้วบอกว่าเขาไม่มีอะไรที่จะพูดถึงเรื่องที่ฟานไดค์ได้ให้สัมภาษณ์และถ้าให้เขาพูดตามตรงการพูดคุยกันแบบประชุมนะครับก็ถือเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาทำอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดแต่โชคไม่ดีนะครับที่สุดท้ายแล้วผลงานในสนามกลับไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ และเรื่องที่4นะครับเยอร์เกนคล็อปยืนยันว่าเกมคืนนี้นะครับจะมีการหมุนเวียนนักเตะลงสนามแน่นอนเพื่อรักษาสภาพร่างกายนะครับและให้เวลาพักฟื้นแก่นักเตะที่ลงเล่นในเกมที่พบกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งขณะที่เขาให้สัมภาษณ์สื่ออยู่นี้นะครับเขายังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะส่งใครลงสนามในเกมคืนนี้ดีนะครับซึ่งเขาต้องการใช้เวลาในการตัดสินใจให้มากที่สุดเท่าที่สามารถทำได้นะครับและทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่เยอร์เกนคล็อปได้ให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลจะลงแข่งกับทีมเชลซีในคืนนี้ครับ ประเด็นต่อมานะครับเว็บไซต์ This is Anfield นะครับสื่อสายหงส์ที่พวกเรารู้จักกันเป็นอย่างดีได้ออกมารายงานว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับจะไม่ถูกทาง FA ลงโทษย้อนหลังกรณีที่เขานะครับไปดีใจใส่หน้าซิมิการ์ดและจับมืออาตูนะครับตอนที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงประตูตีเสมอได้ อย่างไรก็ตามนะครับทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับอาจถูก FA ลงโทษอีกครั้งในฤดูกาลนี้นะครับจากกรณีที่ครึ่งแรกนะครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันเข้าไปกดดันไซมอนฮูเปอร์ผู้ตัดสินนะครับให้ไล่โรดี้กองกลางของชาวสเปนของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกจากสนามนะครับ พฤติกรรมดังกล่าวของจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับเป็นการละเมิดกฎ E20.1 นะครับที่กำหนดให้ผู้เล่นปฏิบัติตนตามระเบียบโดยสถานการณ์ล่าสุดนะครับไซมอนฮูเปอร์อยู่ระหว่างการเขียนรายงานนะครับและทาง FA นะครับอาจพิจารณาลงโทษทีมลิเวอร์พูลอีกครั้งในฤดูกาลนี้เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่า FA จะลงโทษทีมลิเวอร์พูลของพวกเราอีกครั้งหรือไม่นะครับซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับในฤดูกาลนี้ทีมลิเวอร์พูลนะครับโดนทาง FA ลงโทษมาแล้วประมาณ 2 ครั้งนะครับครั้งแรกนะครับคือตอนที่เยอร์เกนคล็อปโดนไล่ออกในเกมที่พวกเราชนะทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นัดแรกนะครับคล็อปนะครับถูกปรับเงินนะครับและถูกห้ามคุมทีมข้างสนามนะครับและครั้งล่าสุดนะครับก็คือเกมนะครับที่ลิเวอร์พูลแข่งกับทีมเอเวอร์ตันที่โรเบอร์สันและจอร์แดนพิกฟอร์ดมีปัญหากันนะครับก่อนเรื่องจะบานปลายนะครับจนสุดท้าย FA ก็ตัดสินใจลงโทษทีมลิเวอร์พูลด้วยการปรับเงินนะครับก็มาดูกันครับว่าทีมลิเวอร์พูลจะโดนทาง FA ลงโทษครั้งที่ 3 ในฤดูกาลนี้หรือไม่นะครับ ก็นะฮะซวยจริงๆนะครับ ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่ข่าวการซื้อขายนักเตะของทีมลิเวอร์พูลกันครับซึ่งเพื่อนๆนะครับก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับและใช้วิจารณญาณเหมือนเช่นเคยนะครับในการเสพข่าวนะครับซึ่งในวันนี้นะครับมีนักเตะที่มีข่าวกับทีมเรา3คนด้วยกันนะครับนักเตะคนแรกนะครับที่มีข่าวกับทีมเราในวันนี้ก็คือมาเตอุส นูเนสจอห์นเพอร์ซี่นะครับนักข่าวจากเว็บไซต์เทเลกราฟนะครับสื่อชื่อดังในอังกฤษที่เชื่อถือได้ได้ออกมารายงานว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลอาจไม่ซื้อมาเตอุส นูเนสแล้วนะครับแต่น่าจะไปซื้อกองกลางตัวอื่นที่มีราคาแพงกว่านะครับโดยทางวูฟนะครับได้ยกเลิกเงื่อนไขที่อนุญาตให้ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับนูเนสในราคา 50 ล้านปอนด์ออกไปนะครับเพราะทีมวูฟต้องการค่าตัวของนูเนสมากกว่า 50 ล้านปอนด์นะครับลิเวอร์พูลจึงตัดสินใจไปดูตัวเลือกอื่นๆแทนนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับจอห์นเพอร์ซี่ยังบอกอีกว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังสนใจจู๊ด เบลลิงแฮม เมสันเมาท์และมอยเซสไซเซโดอยู่ด้วยนะครับ นักเตะคนที่2นะครับที่มีข่าวกับทีมเราในวันนี้ก็คือจู๊ด เบลลิงแฮมครับคริสเตียนฟอลนะครับบรรณาธิการทีมข่าวฟุตบอลของ Sport Bild นะครับที่มีผู้ติดตามทาง Twitter มากกว่า 350,000 คนนะครับได้ออกมาเปิดเผยผ่านทางเว็บไซต์ Card Offside ว่าแม้ช่วงนี้นะครับจะมีข่าวลือว่าลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอซื้อจู๊ดแล้วนะครับแต่สิ่งที่เขาได้ยินมาก็คือทางดอร์ทมุนด์นั้นยังไม่ได้รับข้อเสนอที่ทางลิเวอร์พูลยื่นซื้อจู๊ดแต่อย่างใดแต่เขานะครับก็พอเข้าใจว่าทำไมช่วงนี้ถึงมีข่าวทำนองนี้ออกมาเพราะล่าสุดนะครับเขาได้รับข้อมูลมาว่ามาร์คพ่อของจู๊ดและลิเวอร์พูลได้มีการพูดคุยกันแบบเป็นรูปธรรมกันแล้วนะครับโดยที่ทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ได้พบหน้ากันนะครับและไม่ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องเงินแต่อย่างใดนะครับลิเวอร์พูลนะครับตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับพ่อจู๊ดได้เรียบร้อยก่อนเมื่อไหร่นะครับลิเวอร์พูลถึงจะยื่นข้อเสนอซื้อจู๊ดให้ทางดอร์ทมุนด์พิจารณาครับ ต่อมานะครับพอจอยส์นะครับนักข่าวสายหงส์คนดังนะครับที่มีผู้ติดตามทาง Twitter มากกว่า 380,000 คนนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลนะครับจะลงแข่งกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ใจของจู๊ด เบลลิงแฮมนะครับนั้นยังคงอยากย้ายมาเล่นที่ลิเวอร์พูลเหมือนเดิมนะครับแม้ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจะฟอร์มตกลงก็ตามครับ ด้านแจ็คทาบอตนะครับนักข่าวจากฟุตบอลทรานเฟอร์นะครับที่มีผู้ติดตามทาง Twitter มากกว่า 26,000 คนนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าเซบาสเตียนเคลนะครับผอ.กีฬาดอร์ทมุนด์เตรียมใช้แผนการลับนะครับเพื่อรั้งจู๊ด เบลลิงแฮมไว้กับทีมต่อไปด้วยการเพิ่มค่าเหนื่อยของจู๊ดเป็น 13 ล้านปอนด์ต่อฤดูกาลพร้อมใส่ค่าฉีกสัญญาจำนวน 131 ล้านปอนด์ครับ และนักเตะคนที่ 3 นะครับที่มีข่าวกับทีมลิเวอร์พูลของพวกเราในวันนี้ก็คือเยสเปอร์ ลินด์สตรอมครับย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับฟลอเรียนเพเทนเบิร์กนักข่าวจาก Sky Sport เยอรมันนะครับที่มีผู้ติดตามทาง Twitter มากกว่า 130,000 คนนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าทีมลิเวอร์พูลและทีมอาร์เซนอลกำลังสนใจที่จะคว้าตัวเยสเปอร์ ลินด์สตรอมกองกลางวัย 22 ปีของทีมแฟรงก์เฟิร์ตมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยทางแฟรงก์เฟิร์ตนะครับพร้อมปล่อยตัวในราคาประมาณ 43 ล้านปอนด์นะครับล่าสุดนะครับเว็บไซต์ลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับสื่อสายหงส์ที่พวกเรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับบทสัมภาษณ์ของเยสเปอร์ ลินด์สตรอมที่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ไม่นานมานี้นะครับกับทางทีบอลฟุตบอลนะครับกับบูลีนิวโดยนักเตะรายนี้นะครับยอมรับว่าเขานั้นนะครับเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลมันจึงเป็นเรื่องที่เยี่ยมมากนะครับหากเขาได้ไปเล่นที่ลิเวอร์พูลนะครับและเขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าข่าวลือที่ออกมานั้นเป็นข่าวจริงหรือไม่ถ้าเป็นเพียงแค่ข่าวลือนะครับเขาก็เข้าใจครับและทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวการซื้อขาย นักเตะลิเวอร์พูลนะครับประจำวันนี้นะครับซึ่งเพื่อนๆทุกคนก็ต้องฟังหูไว้หูและใช้วิจารณญาณเหมือนเช่นเคยนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับหากถูกใจคลิปนี้นะครับสามารถช่วยกันง่ายๆได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดตามเปิดแจ้งเตือนคอมเมนต์รวมถึงนะครับส่ง super thanks เข้ามาก็สามารถช่วยเหลือช่องเล็กๆช่องนี้ได้นะครับผมแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ